อ่าอันนี้นะเดี๋ยวจะวัดกระแส อ่าผมทำแบบฟอร์มมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะวัดกระแสแล้วก็ลงบันทึกตามนี้เลย magnetic จะมีหกตัว อ่าไล่ตั้งแต่ เอ็ม ซี หนึ่ง ถึง เอ็ม ซี หก แต่ละตัวก็จะมีสามเฟสลายหนึ่ง สอง สาม แต่ว่าตัวไหนเป็นอะไรอ่ะ อ่าก็เคลียร์ระดับหนึ่งแล้ว เป็นปั๊ม Agitator Solder Pot Air Knife แต่แต่ Solder Pot กับ Air Knife มันจะมีแยกหน้าหลัง อันนั้นเดี๋ยวเราไปไล่อีกที เราตอนนี้เรายังไม่สนใจก็ได้ เราดูแค่กระแสก่อน คือวัตถุประสงค์เพื่อว่า ที่เราวัดเนี่ยมันเป็น main ของแต่ละชุด ถ้าเรา record ไว้แล้วแล้วทุกครั้งเท่าเดิม ก็จบก็ไม่เสีย แต่เมื่อไหร่ก็ตาม Heater ขาดกระแสมันจะต่ำลง ซึ่งในแต่ละตัวเนี่ย มันจะแยกไปอย่างเงี้ย อ่า อย่างอันแรกชุดชุดที่เป็น agitator อันนี้ไม่มีวงจรนะ อันนี้เป็นตำแหน่งของ Heater เลยเนี่ยหนึ่งสองสามมีทั้งหมด สิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัวแล้วคิดดูอะเราต้องมานั่ง clip amp จับทีละตัวละตัวเสียเวลาใช่ไหม แต่เรารู้ไงว่า สิบเอ็ด ตัวนี้แต่ละตัวกี่แอมป์ ก็รวมกัน total ออกมาเลย แล้วเราก็คลิปไปเลย แต่เนื่องจากมันเป็นสามเฟสเนี่ยผมแยกมันมีสามสี หนึ่งสองสาม แค่นี้เราก็ ไปเช็คอีกทีว่าอ่ะเฟส อ่า แอล หนึ่ง เนี่ย ทั้งหมดกี่แอมป์ แอล สอง ทั้งหมดกี่แอมป์ แอล สาม กี่แอมป์เราดูแค่นั้น ถ้ามันยังเท่าเดิมอยู่ปกติ ก็ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ แต่เฟสใดเฟสหนึ่งลดลง อันนั้นอ่ะเราค่อยมาแยกหาอีกที ซึ่งถ้าดูตามนี้เราก็จะรู้ด้วยว่า อ่า ชุดชุดไหนเฟสไหน ก็อย่างสีเหลืองเนี่ย สีเหลืองจะเป็น แอล หนึ่ง หมดเลย เห็นไหม ถ้าสมมติสมมุติว่า แอล หนึ่ง มันลด เราก็มาดูว่า แอล หนึ่ง มันเข้าอันไหนมั่งสีเหลือง เข้าอันนี้ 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 อันเนี้ยไปไล่หาเอาตามสีเลย อันนี้ Agitator ส่วน Solder Pot อันนี้อันนี้ทำทำทำผังไว้แล้ว แต่ยังไม่เสร็จก็ ก็ก็อย่างเงี้ยก็จะมีลายสามเส้น แล้วก็มี Heater แยกนี่มันแยกหลายตัวไง เราจะไปไปหาทีละตัวก็ลำบากใช่ไหมเราก็เราก็วัดแค่ สามจุดหนึ่งสองสามเพราะเรารู้นี่แต่ละเฟสมันกี่แอมป์เราก็ วัดวัดแค่ main ที่เข้าแต่ละเฟส Air Knife ก็เหมือนกัน Air Knife ก็จะมี Heater อยู่สี่ชุดตามนี้เลย แต่ละชุดก็แยกเป็นสามเฟสอย่างเงี้ย กรณีนี้ อันเนี้ยจำได้ไหม star delta อันนี้ต่อเป็นเดลต้าอยู่ เพราะว่า มันเข้าสองร้อยยี่สิบ อ่าที่สองร้อยยี่สิบเพราะว่ามันไอ้เครื่องเนี้ยมันมันมีหม้อแปลงตัวใหญ่ไง มันแปลงลงมาแล้ว ถ้าไม่มีตัวเนี้ย main จะเข้ามาสามร้อยแปดสิบเลย แต่อันนี้มันเป็นเครื่องนอก เครื่องนอก เพราะฉะนั้นสามเฟสของมันเป็นสองร้อยยี่สิบมันก็เลยเข้าเป็นเดลต้าได้ อันนี้เอาไปต่อกับเครื่องอื่นพังนะ เพราะว่า Heater สองร้อยยี่สิบ ถ้าไปใส่ star เอ้ยเอาเดลต้าไปใส่ main ปกติสามร้อยแปดสิบก็คือพังเลย ใส่เฉพาะเครื่องนี้ อ่าหลักๆก็คือ วัดกระแสของ magnetic แต่ละตัว ซึ่งหน้าตาก็จะอย่างนี้ อันนี้ อ่าจากจากผังเมื่อกี้ อ่าอันนี้คือตัวจริงแล้ว เอ็ม ซี หนึ่งถึง เอ็ม ซี หกเนี่ยไล่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ละตัวก็จะมีลายสามเส้นสามเฟส แยกตามนี้ ที่เราต้องการวัดคือกระแสของแต่ละเส้นแต่ละตัวเลย เราก็ record ลงในตาราง ตารางก็จะแยกตามนี้เลย แต่นี้ก็ต้องระวังว่าตอนเราวัดมีไฟ แต่อันนี้ก็ เด็กๆสองร้อยยี่สิบ <laughs> แต่ถ้าเป็น อันอื่นเนี่ยสามร้อยแปดสิบนะจืดนี่โหยังแรง แต่ถ้าอันนี้มันผ่านหม้อแปลงแล้วมันเหลือสองร้อยยี่สิบก็เหมือนเหมือนไฟบ้านธรรมดาเลย ดูด แต่ก็ตายนะ ดูดนานๆตายกัน
ไอ้พวกนี้ต้องรอมันทำงานก่อนพี่กระแส
ต้องทำงาน มันในติมันก็จะตึกตักตึกตักของมันอย่างเงี้ย
ต้องรอมันตึกตักใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ต้องต้องวัดตอนมันต่อ ถ้าไม่ต่อมันก็ไม่มีกระแสไหล ซึ่งเราก็วัดสับไปสับมาก็ได้ อันไหนต่อแล้วก็วัดตัวนั้น แล้วแต่จังหวะมัน ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะวัด อ่า เส้นล่าง เพราะเส้นเส้นบนส่วนใหญ่มันจะมันมาแน่นอย่างเงี้ย แต่ก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดอันไหนมันคลิปมันง่ายก็เราก็คีบตรงนั้น เป็นลักษณะเป็น clip amp ก็ คล้องเข้าไปอย่างเงี้ยคล้องเข้าไป ถ้า ตอนมันตอนมันตัดมันไม่มีไฟนี่ข้างล่างไอ้ข้างบนนี่คือ ถ้าเปิดแล้วมาตลอด ไฟมาตลอด
ของฝั่งเข้าตู้
อ่า แต่ถ้าเกิดฝั่งเนี้ย มันจะมีไฟเฉพาะตอน magnetic ต่อ อ่า ถ้าเกิดความไวพอใช่ไหมจังหวะมันตัดไม่มีไฟเรารู้นี่เราก็เราจับได้ จะจับยังไงก็ได้ ให้มันเข้าที่แล้ว แล้วเราก็คลิปเข้าไป แต่ ส่วนใหญ่ก็มันมีฉนวนไง ใส่ถุงมือ หรือถ้าถ้าไม่มั่นใจก็เอาคีมใช้คีมจับ จับให้มันเข้าที่แล้วเราก็คล้องเลย อ่า อันนี้เราเปิดเรียบร้อยแล้ว อันนั้น อันนั้น main เปิด main แล้ว ถ้าเปิดเปิดมาอย่างนี้ ไฟมาแล้ว อันนี้คือตัว main ข้างนอกก็เปิดแล้ว ตรงนี้เปิดแล้ว อันนี้ใช้อุปกรณ์ อ่า non non contact volt เอ็น ซี วี อันนี้ ไฟไฟมา อันนี้ไม่ต้องแตะเลยเข้าไปใกล้ๆเนี่ย ตืดๆเนี่ยแรง เฮ้ยแต่เส้นเนี้ย เส้นนี้ทำไมไม่ติดเออเชื่อถือไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ อ่าอันเนี้ย เออแต่ทำไมอันนี้มันไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบเอา ผ่านตรงนี้มา on สีแดงนี้ on หมดแล้วเนี่ยทั้งนี้คือ เออเนี่ยเฟสเนี้ยเฟสเนี้ย ดูเหมือนผิดปกตินะ อ่าอันอื่นมันถ้าปกติมันจะมันก็จะเนี่ยไอ้สีดำเนี่ย เป็นอยู่อันเดียวเนี่ย อันนี้เดี๋ยวต้องไปไล่ดู ก็อันนี้ไฟมาแต่ถ้า magnetic ยังไม่ทำงานฝั่งนี้ไม่มีไฟ เนี่ยฝั่งเนี้ยเนี่ยจับจับได้เลยอันนี้ไม่มีไฟ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม magnetic ต่อปุ๊บไฟมาทันที ทีนี้ ก็วิธีการก็ เราจะวัด ตัวนี้ใช่ไหมก็เปิดมิเตอร์ เลือกแอม แอมเป็น เอ ซี นะกดโหมด มิเตอร์แต่ละตัวก็จะใช้งานไม่เหมือนกันตอนนี้ เอ ซี แอมเรียบร้อยตัวนี้ใช้ได้ทั้ง เอ ซี ดี ซี อันนี้ไม่มีไฟก็ จับได้เลย หรือถ้ามีจริงๆมันก็ได้มันก็ไม่ไม่มีผลอะไร ทีนี้ถ้าสายแข็งมันจะ คลิปยากนิดนึง อ่าอันนี้คล้องเรียบร้อยเราก็เปิดสวิตช์ ไอตัว Agitator ตัวซ้ายสุดอ่าเปิดได้เลย อ่ามันต่อแหละ แปดจุดสี่เจ็ด แอมป์อ่ะปิด เราก็ลง record ในบันทึก เอ็ม ซี สอง line หนึ่ง แปดจุดห้าก็ได้ปรับจุดทศนิยมไป อ่า เอ็ม ซี สอง line หนึ่ง
แปดจุด
แปดจุดห้า อ่า เสร็จก็ย้ายอ่าพวก clip amp นี่สายอยู่ใกล้ๆกันไม่เป็นไร สนามแม่เหล็กมันจะอยู่เฉพาะเส้นนั้นอ่ะ กดอีกที อ่าต่อแล้วกระแสมา สิบห้าจุดเก้า อ่าแล้วก็อ่าปิด อ่าถ้าเซียนหน่อยก็ไม่ต้องปิด อันนี้เราไม่รีบไง <laughs> แต่ถ้าถ้ารีบก็ไม่ต้องปิด แต่ใส่ถุงมือ อ้าวเปิด สิบเอ็ดจุดแปด อ่าปิด ข้อควรระวังของ clip amp ก็คือ อ่าต้องให้ตัวคลิปมันสนิทกัน ถ้าเกิดเนี่ยไอ้ปากมันตรงเนี้ย ถ้ามันอ้าอ้ามันไม่สนิทเนี่ยค่ามันจะคลาดเคลื่อน เดี๋ยวผมกลับไปวัดเฟส แอล หนึ่ง อีกที เพราะว่าค่ามันต่ำมาก ต่ำผิดปกติ อ่ะ เปิด อ่ะเหมือนเดิม ปิดได้เลย อันนี้ อันนี้น่าจะผิดปกติ มันไม่ balance เฟส อันนั้นเดี๋ยวเราไปไล่หาอีกที อันนี้เราวัดแบบให้ครบก่อน อันนี้ เอ็ม ซี สาม ลายหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เปิด อันนี้ solder pot
อืมแต่พี่ผมคล้องผิด มันเป็น เอ็ม ซี สี่ พี่
เอ็ม ซี สี่ เอ๊ะแต่ทำไม ไม่เป็นไรงั้นเอาตัวที่มันทำงานเลยก็ได้ เอ็ม ซี สี่ ลายหนึ่ง
เอ็ม ซี สี่ ลายหนึ่ง
อืมเท่าไหร่
สี่สิบแปดจุดห้า
ฮะ
สี่แปดจุดห้า
สี่สิบแปดเหรอ
ได้พี่
เยอะจังวะ อีกกันนะ แล้วก็อันนี้เราก็จดเอาไว้ สี่สิบแปดจุดห้าอ่ะลายสอง
ลายสองอ่ะ
เปิด
เปิด
ต้องขานด้วยเวลาปิดเปิดอะไร
หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง
จดไว้ก่อน หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งอันนี้เราก็ยังไม่สนใจอะไรทั้งนั้นจดไปก่อน
เปิด
เปิด
หกเก้าจุดสี่
หกสิบเก้าจุดสี่ เอ๊ะแต่มันทำงานตัวเดียว
อะไรพี่
ไอตัว เอ็ม ซี สอง อ่า สามไม่ทำงานเลย
ไม่พี่มีแต่ เอ็ม ซี สี่
อันเดี๋ยวเราจะเช็คเพิ่มเติมเมื่อกี้รู้สึกไฟ มีเฟสหนึ่งมันแปลกๆก็เดี๋ยววัดโวลต์ดู วัดที่เบรกเกอร์ตัว main เลยตอนนี้เป็นแอมป์อยู่เราก็เลื่อนไปโวลต์ อ่าตอนนี้เป็น ดี ซี อยู่เราก็เลือกโหมดเป็น เอ ซี ตอนนี้คือ วี เอ ซี ก็วัดที่ อ่าไฟเข้าแม้เข้าเบรกเกอร์ก่อน อ่าตัวตัวบนเลย เดี๋ยวเลื่อนไปหน่อย ตอนนี้มันมีไฟอยู่ ไฟที่เข้าเบรกเกอร์ ตัวไฟเข้าปกติไหม
ตัวนี้เหรอพี่
ใช่
วัดยังไงฮะนี่เหรอ
ใช่ ขวาวัดโวลต์ก็วัดคร่อมอย่างนั้นเลย เอ ซี โวลต์ อันนี้เฟสอะไร
สองร้อยสามสิบ
อ่า อีกคู่หนึ่งวัดให้ครบสามคู่
สองร้อยยี่
อ่า
สองสาม
อ่า อันนี้ถือว่าปกติ อ่า คราวนี้วัดฝั่งออก วัดเหมือนเดิม แต่วัดด้านออก สามคู่
สองสามสองสามสองสาม
โอเค อันนี้ไฟน่าจะปกติ แต่ผมไม่รู้เพราะอะไร ลองวัดเข้า magnetic ตัวที่สองดู ตัวที่สามเนี่ย เอ็ม ซี สามดูเข้าเท่าไหร่
สอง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 
ประมาณนะฮะ
เดี๋ยวนะพี่
ทำไมอ่ะ ถ้าไม่ชัวร์วัดตัวอื่นดูกันเลย
สองสามสองสามสองสี่ได้นี่สองสาม
แต่มันไม่ทำงาน มัน control มันผิดปกติแล้วล่ะ
เหมือน พี่พี่ลองพี่ลองดู
อันนี้เดี๋ยวจะเช็คว่า คือปัญหาคือ magnetic เอ็ม ซี สามไม่ทำงาน แต่ว่าสี่อะทำ สามกับสี่มันน่าจะคู่กัน ก็เดี๋ยววัดไฟเข้าคอยนะ เปิด อ่า ไฟไม่มาคอย อ่า คราวนี้ลองไปวัดที่ เอ็ม ซี สี่ เราจะเทียบดู
ไปเลย
เปิด อ่า สองร้อยยี่สิบ อันนี้คือไฟมาปุ๊บ
ครับ
แสดงว่าไฟไม่เข้าคอยของ magnetic อันนี้ตรงไปไล่วงจรแล้ว วันนี้ไม่ทันแล้ว